สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive นะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องแอป Temu ครับ ที่หลายคนบอกว่า โหมันรู้ใจจังเลยทำไมมันแนะนำของได้ตรงใจขนาดนั้น วันนี้เรามีข้อมูลเบื้องลึกเลยครับว่ากลไกหลังบ้านมันทำงานยังไง
ค่ะ
เคยรู้สึกไหมครับว่าแบบเปิดแอปปุ๊บเจอแต่ของที่ เออใช่เลย เหมือนมีคนคิดแทนเราแล้ว
ใช่ค่ะ
มันน่าทึ่งนะ เอาล่ะ มาแกะกันครับว่ามันทำได้ยังไง
ค่ะ คือต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะคะ จริงๆ แล้วมันเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนมากๆ ค่ะ เขาใช้ทั้ง AI แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลพฤติกรรมของเราเนี่ยละเอียดมากๆ เลยค่ะ อันนี้คือหัวใจหลักเลย
น่าสนใจมากครับ งั้นจุดเริ่มต้นเลยมันต้องรู้จักเราก่อนใช่ไหมครับ ระบบมันสร้างสิ่งที่เรียกว่าโปรไฟล์ความสนใจของเราขึ้นมาก่อน
ถูกต้องค่ะ
แหล่งข้อมูลบอกว่าเก็บหมดทุกอย่างเลยเหรอครับ ที่เราทำบนแอป
ใช่ค่ะ ทุกอย่างจริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าเราจะแค่คลิกเข้าไปดูสินค้าตัวไหน ใช้เวลาดูนานหรือเปล่า กดไลค์สินค้าแนวไหน หรือว่าเรา search หาคำว่าอะไร หรือแม้แต่ของที่เราหยิบใส่ตะกร้าไว้นะคะ แต่ยังไม่ได้ซื้อเนี่ยทั้งหมดเนี้คือข้อมูลหมดเลยค่ะ
โห แค่กดดูกดไลค์นี่ก็เอาไปใช้แล้วเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือไม่ใช่แค่การดู แต่เป็นการเรียนรู้จากประวัติการซื้อจริง ๆ ของเราเลย คือระบบเขาไม่ได้สนใจแค่ว่าเราคลิกอะไร แต่เขาจะวิเคราะห์ลึกลงไปเลยว่า อะไรคือสิ่งที่เรายอมจ่ายเงินซื้อจริง ๆ มันบอกถึงรสนิยม สไตล์ ประเภทสินค้าที่เราชอบจริง ๆ ค่ะ ข้อมูลตรงนี้แหละค่ะ ที่ทำให้โปรไฟล์มันแม่นยำขึ้นเยอะเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือยิ่งซื้อยิ่งใช้ ระบบก็ยิ่งรู้จักเราดีขึ้นไปอีก แล้วพอมีโปรไฟล์ที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วเนี่ย ระบบเอาไปทำไงต่อครับ ถึงแนะนำของใหม่ ๆ ให้เราได้
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ฉลาดมาก ๆ เลยนะคะ ระบบเขาจะใช้วิธีที่เรียกว่าcollaborative filtering
อืม
คือเขาจะมองหาผู้ใช้คนอื่น ๆ นะคะ ที่มีโปรไฟล์ความสนใจคล้าย ๆ กับเรา
อืม อืม
คนที่ชอบดูของคล้าย ๆ กันซื้อของสไตล์เดียวกัน แล้วระบบก็จะเอาสินค้าที่คนกลุ่มนั้นนะคะเขาสนใจหรือว่าซื้อไปแล้ว มาแนะนำให้เราด้วย
อ๋อ เพราะมันมีแนวโน้มสูงครับว่าเราก็น่าจะชอบเหมือนกัน
อ๋อครับครับเหมือนแบบใช้พลังเพื่อนร่วมอุดมการณ์ที่ชอบอะไรคล้ายๆ กันมาช่วยเลือกของให้เรา
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ว่ามันก็มีอีกนิดนึงนะคะที่น่าสนใจคือ ระบบไม่ได้มองแค่คนอย่างเดียวนะคะ แต่ยังวิเคราะห์ไปถึงคุณสมบัติของตัวสินค้าเองด้วย
คุณสมบัติสินค้า
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่า content based filtering ค่ะ เช่น สมมติว่าเราสนใจรองเท้าวิ่งสีฟ้าใช่ไหมคะ ระบบก็จะวิเคราะห์คำว่าสีฟ้า รองเท้าวิ่ง การออกกำลังกาย แล้วก็จะไปหาสินค้าอื่น ๆ ที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกันเนี่ย มาแนะนำเพิ่มให้เรา อาจจะเป็นเสื้อวิ่งสีฟ้า หรืออุปกรณ์ออกกำลังกายอื่น ๆ ค่ะ
โห เหมือนมันเข้าใจทั้งตัวเราแล้วก็เข้าใจทั้งตัวสินค้าด้วยนะครับเนี่ย สุดยอด แล้วไอ้การแนะนำทั้งหมดนี้มันปรับเปลี่ยนเร็วแค่ไหนคะเพราะรู้สึกว่าเปิดแอปแต่ละที ของที่เห็นมันไม่ค่อยเหมือนเดิมเลยเลยค่ะ
โอ้โห
มันเลยรู้สึกสดใหม่ แล้วก็ตรงกับที่เราอาจจะสนใจนะตอนนั้นพอดีค่ะ
มิน่าล่ะถึงรู้สึกว่า เฮ้ย มันตามความคิดเราทันตลอดเลย แล้วระบบมันรู้ได้ยังไงครับว่า แนะนำแบบไหนถึงจะ work ที่สุดแบบไหนได้ผลดีที่สุดมันมีวิธีวัดผลไหมครับ
คำถามดีมากเลยค่ะ อันนี้นำไปสู่อีกเทคนิคหนึ่งที่สำคัญมาก คือการทำ A/B testing ตลอดเวลาค่ะ
A/B testing
ใช่ค่ะ คือระบบเขาจะลองเสนออะไรที่ต่างกันนิดๆหน่อยๆ ให้กับผู้ใช้คนละกลุ่มค่ะ เพื่อดูว่าแบบไหนให้ผลดีกว่า เช่น อาจจะลองเอารูปสินค้า A ให้คนกลุ่มหนึ่งดู แล้วก็เอารูป B ให้อีกกลุ่มดู แล้วก็วัดผลเลยว่ารูปไหนคนคลิกเยอะกว่า หรือซื้อเยอะกว่า
อ๋อ
ค่ะ แล้วข้อมูลที่ได้จากการทดลองพวกนี้ล่ะค่ะ เขาก็จะเอาไปปรับปรุงอัลกอริทึมการแนะนำให้มันเก่งขึ้น แม่นยำขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
โห ละเอียดจริง ๆ ครับ สรุปแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย เป้าหมายหลักของระบบแนะนำสินค้าของ Temu ก็คือ พยายามเอาของที่ใช่ มาให้คนที่น่าจะอยากได้ เห็นในเวลาที่พอเหมาะพอดีที่สุด ถูกไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
เพื่อเพิ่มโอกาสขายแล้วก็ทำให้เรา happy กับการช้อปปิ้งด้วย
ถูกต้องที่สุดค่ะ ถ้ามองภาพรวมผลลัพธ์ก็คือประสบการณ์ช้อปปิ้งที่มันราบรื่นขึ้นเยอะเลยนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าแอปมันเข้าใจเรา ช่วยให้เจอของที่อาจจะชอบได้ง่ายขึ้น ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนช็อปออนไลน์สมัยนี้คาดหวังกันนะคะ
ครับผม
แต่ว่าในขณะที่เราก็ชอบความสะดวกสบายตรงนี้นะคะ มันก็มีอีกมุมหนึ่งที่น่าคิดเหมือนกันนะคะ การที่ระบบมันวิเคราะห์พฤติกรรมเราได้ละเอียดขนาดนี้ อย่างที่เราคุยกันตั้งแต่คลิกเลื่อนดูของในตะกร้าที่เรายังไม่ซื้อเนี่ย มันก็สะท้อนเรื่องสมดุลเหมือนกันนะคะ ระหว่างความสะดวกสบายที่เราได้ กับความเป็นส่วนตัวของข้อมูลที่เรากำลังแลกไป ในโลกของการช้อปปิ้งออนไลน์ยุคนี้ว่าจริง ๆ แล้วจุดที่พอดีสำหรับเราแต่ละคนมันอยู่ตรงไหนกันแน่ อันนี้น่าคิดเหมือนกันค่ะ
นั่นสินะครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ให้คิดต่อเลยครับ